ได้ข่าวว่าน้องชูเนี่ย มีเขาเรียกว่ามีงานงานรถจองตัวบ่อยนะ ไปยืนตามงานรถเนี่ยถามจริงๆว่าพวกอย่างงานอย่างเงี้ยมันมีโรคจิตไหมที่แบบมาตามแบบอะไรเงี้ยมีสักเหตุการณ์ไหมหรือว่าไง
ค่ะ คือปกติแล้วอ่ะชูจะไม่ค่อยเจอแบบคนโรคจิตแต่จะชอบเจอแบบว่าเหมือนเวลาเราไปยืนงานรถใช่ไหมคะโอ้แต่ว่าคนมันเยอะมาก
อืม อืมคนมันเยอะพี่เคยไปอยู่
จะชอบมีเหมือนเขาเดินพุ่งเข้ามาแล้วจะมาเหมือนจะมาใส่เราอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ต่อยนะพี่คือแบบเหมือน
จะมาบีบเออเออเออ
เออ จะมาแบบมันก็เกินไปอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะมีวิธีการแบบว่าเอ้ยพี่คะใจเย็นค่ะอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นเรื่องโจ๊กเรื่องสนุกไป
อืม อย่างนี้มันอย่างนี้ถ้าสมมติตามเขาเรียกว่าโทษนะสมมติถ้าเราไม่รู้จักอะอยู่ดีเขาเดินมาจับเรานี่มันคือข้อหาลวนลามเปล่าวะมันคือลวนลามนี่หว่า
อืม อืมคือเอาจริงๆนะ คือหนูอยากจะบอกทุกคนเลยใครที่ไปถ่ายรูปกับพริตตี้อ่ะขออนุญาตเขาก่อน
เออ เออ
อันนี้พูดตามตรง
ใช่ใช่คือ
ไม่ใช่ว่าเห็นเขาเป็นพริตตี้แต่งตัวโชว์แบบโชว์นมโชว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วจะเดินเข้าไปแล้วแบบ
ไม่ได้ใช่ใช่ ใช่
กอดเฟียอะไรอย่างเงี้ยมัน
ใช่ใช่
มันเหมือนการไม่ให้เกียรติ เพราะฉะนั้นนะชูรู้สึกว่าต้องต้องแบบขออนุญาตหน่อยขอแตะได้ไหมครับจับได้ไหมครับนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันมันมันไม่ต้องจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องของมารยาทเนาะทางสังคมทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช
จริงๆแล้วเนี่ยสุ่ภาพบุรุษผู้ชายเนี่ยควรรู้ดีอยู่แล้วนะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องรู้เพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราไปแตะเนื้อต้องตัว
อืม ค่ะ
เพศอื่นเนี่ยต่อให้ผู้ชายด้วยกันเนี่ยเราไปเดินแตะตัวเขาเนี่ยผู้ชายด้วยกันเนี่ยมันก็ผิดกฎหมาย
ค่ะ